สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเป็นพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ประเทศนอก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวบอยก็รับภารกิจมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะทางบ่าวบอยได้รับภารกิจมานี่กะ ภารกิจที่ตามหาคนนั่นแหละคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ภารกิจมาเนาะ ก็มีรูปมีหยังเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ก็ตามว่าสิพ้อบ่ ว่าสิเจอบ่ อันนี้ก็ยังเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องเนาะ ก็หลายปี 30 กว่าปีพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นไปทำงานนั่นแหละพี่น้อง ก็ 30 กว่าปี แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้กลับมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าเป็นลูกสาวเนาะของเพิ่น พ่อแม่เพิ่นให้ตามให้นะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิพ้อหรือบ่พ้อ เฮาก็ค่อยมาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ นั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็อยากให้เพิ่นพ้อกันอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดคลิปให้หลายๆ สิให้เพิ่นเห็น ลางเทื่อก็ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นอาจสิเจอกันพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นบ่มีชีวิตอาจสิบ่ได้เจอกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ไปหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อายุเพิ่นก็น่าจะ 40 นี่แหละ 40 กว่าๆ นิดนึง น่าจะประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะ 40 กว่าๆ นิดนึง แต่เพิ่นก็ไปตั้งแต่ ถือว่าโดนเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นไปก็โดน 30 กว่าปีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็บ่ได้กลับมาประเทศลาวจักเทื่อ ไปทำงาน บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีลูกมีเต้าอยู่ประเทศไทยบ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละ หรือว่าเพิ่นบ่จักความมาบ่ หรือว่าจั่งใด ทางพ่อแม่เพิ่นเป็นห่วงพี่น้องเนาะ ก็อยากให้เพิ่นกลับมาอ้อมกอดของพ่อและแม่พี่น้องเนาะ กับเพิ่นก็เป็นคนบ้านกุดบอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ในเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตนะ ทางพ่อเพิ่นก็พ่อตุ้ยนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ตามหาตลอดพี่น้องเนาะ ทางพ่อทางแม่เพิ่นนั่นแหละ ตามหา แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ทางบ่าวบอยจำชื่อบ่ค่อยได้ปานใด ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละ รูปเพิ่นก็ได้พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นให้ตามหาก็คือคนนี้พี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ไสนี่เนาะ เมื่อก่อนเพิ่นทำงานนี่แหละแถวประเทศไทย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ช่วงใดของประเทศไทยนะพี่น้อง เพิ่นไปทำงานตั้งแต่สะพานนี่กำลังสร้างบ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละพี่น้องเนาะ ถ้า FC ท่านใดเคยเห็นสะพานนี้ ฮู้จักว่าหน้าตาเพิ่นแบบนี้ ติดต่อเข้ามาสู่ช่องบ่าวบอย Channel ได้พี่น้องเนาะ บ่าวบอยสิได้เป็นคนที่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ หรือว่านำไปสู่อ้อมกกอ้อมอกของพ่อและแม่ของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ไปทำงานแล้วก็บ่ได้กลับมานั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ชื่อติมพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ชื่อติมหรือว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อบ่คู่มื้อนี่ เฮาก็บ่จักพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ก็อยากให้เพิ่นกลับมาหาพ่อหาแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ตามหาตลอดพี่น้องเอ้ย เคยไปเบิ่งหมอเบิ่งหมออยู่ไสก็ว่าเพิ่นน่ะยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยู่กับลูกกับผัว เพิ่นว่าได้พี่น้อง ที่ว่าหมอดูนั่นแหละ หมอดูหมอเดานั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ว่าทางพ่อแม่นี่ก็หมดปัญญาพี่น้องเอ้ย สิตามหา แต่บ่ฮู้ว่าสิไปตามหาอยู่ไส เพิ่นก็บ่จักบ่อนไปตามหาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นหมดปัญญาตามหา แต่หาอยู่ไสก็บ่พ้อพี่น้อง ก็ว่าไปอยู่ประเทศไทย แต่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ประเทศไทย ถึงปัจจุบันนี่แหละพี่น้อง ยังบ่พ้อ ยังบ่เห็นเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิมีชีวิตอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดนี่ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย แค่ว่าข่าวเผื่อ FC ท่านใดฮู้จัก เคยฮู้เคยเห็นรูปนี้ ตัวเพิ่นในรูปนี่เพิ่นไปตั้งแต่อายุ 14 ปีพี่น้องเอ้ย ป่านนี้เพิ่นก็ 40 กว่านี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นไปก็ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าดนพอสมควรนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าทั้งญาติเพิ่น ทั้งพ่อแม่เพิ่นก็ตามหาตลอด ที่ตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่เห็นนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยมา ทางบ่าวบอยก็ได้มาอาสาตามช่วยเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ก็อยากให้เพิ่นเห็น ก็อยากให้เพิ่นพ้อกับพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละพี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง ก็ทางเฮาก็พยายามตามหาให้ แต่สิเจอบ่เจอก็ ไปเรื่อยๆ นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็สิพยายามตามหาไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ได้ตามหาไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นได้พ้อกันนั่นแหละพี่น้อง ทางบ่าวบอยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปตามหาให้เพิ่นไปเรื่อยๆ ถึงกว่าจะเจอหรือบ่เจอ ก็ไปลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ นั่นแหละพี่น้อง ทาง FC ก็ได้เนาะ ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ากดแชร์ไป อยากให้เพิ่นฮู้จักว่าถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ก็ถ้าเพิ่นได้เบิ่งในคลิปนี้ ก็อยากให้เพิ่นกลับมาหาอ้อมอกของพ่อและแม่ของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นตามหาตลอด พี่น้องเอ้ยเนาะ ตามหาจนเฒ่าปานนี้ก็ยังตามคือเก่าพี่น้อง แต่ไปเบิ่งไสก็เพิ่นน่ะยังมีชีวิตเพิ่นว่า ถ้าไปเบิ่งหมอเบิ่งแนวตาบ่เห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ความตาบ่เห็น ความเชื่อแต่ละคนพี่น้อง ก็อยากให้ลูกเต้ากลับมานั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ความเชื่อแต่ละคนก็ต้องให้กลับมา ความเชื่อที่ว่าเฮาสบายใจเนาะ ความเชื่อเพื่อมีโอกาส แล้วก็มีบุญ ยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นก็อยากตามหาลูกสาวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางลูกสาวเพิ่นมีชีวิตอยู่บ่ หรือว่าล้มหายตายจาก อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง แต่ว่าก็อยากให้ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็อยากให้มาโอ้ มาลมมาคุยกับพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็คิดฮอดคิดถึง อยากให้มาหาพ่อแม่เพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ ทางพ่อแม่เพิ่นนี่ก็ตามหาจนแบบบ่จักทางตามพี่น้อง ก็น่าสงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกสาวหายไปทั้งคนพี่น้อง บ่ฮู้จักต้นไม้ปลายเหตุว่าเพิ่นอยู่จุดใดช่วงใดของประเทศไทยนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็วอนที่ว่าคนไทยที่ว่าเพิ่นฮู้จักเนาะ หรือว่าพี่ๆ น้องๆ FC นั่นแหละพี่น้อง ที่เพิ่นฮู้จักก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาแน่ ติดต่อทางช่องทาง YouTube บ่าวบอย Channel ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบอยสิคาบข่าวไปให้ทั้งพ่อและแม่เพิ่นเนาะ ก็ว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใด คันว่าเพิ่นได้เห็นลูกสาวเพิ่น ได้ยินเสียงลูกสาวเพิ่น เพิ่นสิดีใจส่ำใด เฮาก็อยากให้เห็น อยากให้ฮู้นั่นแหละพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ ก็วอนให้เพิ่นติดต่อมาพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หั้นแหละพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ก็อยากให้เพิ่นกลับมาพี่น้อง กลับมาก่อน ຈັ່ງໄປໃໝ່ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อแม่เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ ก็อยากให้เห็นหน้าลูกหั้นแหละ บ่เห็นกันก็ 40 กว่าปี ก็ถือว่าດົນພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງเอ้ยเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย FC ทุกคนที่ฮักแพงเนาะ ก็อยากให้ FC ช่วยตามหาเช่นกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามหาซ่อยกันพี่น้องเนาะ ก็เห็นใจทางพ่อแม่เพิ่น เฝ้ารอว่าสิมีโอกาสสิได้พ้อกันกับลูกเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็หวัง เพิ่นก็ต้องมีความหวังพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะ พ่อแม่เพิ่นก็มีความหวัง เพิ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นก็ตามหาก็จนแบบบ่จักทางไปพี่น้องเอ้ย บ่จักทางไปตามหา ก็เลยมีโอกาสมาตามหาทางยูทูบต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ว่าตามหาคนก็เห็นหลายคนอยู่ช่องทางยูทูบก็ได้หลายๆ ช่องที่ว่าเพิ่นตามหาเนาะ เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็เจออยู่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หั้นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เพิ่นติดต่อมาทางช่องบ่าวบอยก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ถ้า FC ท่านใดฮู้จักกับเพิ่น เคยเห็นเพิ่นอยู่ไสเนาะ ก็ให้ติดต่อมาพี่น้องเนาะ ทางเพิ่นก็ ทางพ่อแม่เพิ่นนี่ก็เฝ้ารอตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยากให้ลูกกลับมา หวนกลับคืนมาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นชื่อติมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ไปทำงานมาอยู่ประเทศไทยก็ 40 กว่าปี 30 กว่าปีเนาะ อายุเพิ่นนี่ก็ประมาณ 40 กว่าพี่น้องเนาะ ถือว่าດົນພໍສົມຄວนนะ เพิ่นไปตั้งแต่อายุ 14 เนาะ เดินทางออกจากบ้านก็บ่ได้กลับมาเลย ก็เท่าปานนั้นพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หั้นนะ ก็อยากให้เพิ่นกลับมาหาอ้อมกกอ้อมอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อแม่เพิ่นตามหาตลอดเวลานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามหาไปเรื่อยๆ นั่นแหละพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หรือว่าแนวใดเนาะ เพิ่นมีครอบครัวบ่ เพิ่นมีลูกมีเต้าบ่ ถ้าว่าลูกเต้าเพิ่นอยู่ ก็อยากให้กลับมาหาพ่อแม่ก่อนพี่น้อง พ่อแม่ก็เฝ้ารอเนาะ พ่อเพิ่นก็ชื่อตุ้ยนั่นแหละพี่น้อง คนเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ บ้านกุดบอนเมืองจำพร ถ้าเพิ่นได้ดูคลิปนี้ ก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาหาทางพ่อแม่แน่พี่น้องเนาะ วอนขอทาง FC นั่นแหละ ถ้าว่า FC ท่านใดฮู้จักเพิ่นก็ช่วยตามให้แน่พี่น้อง แต่ว่าทำงานอยู่ประเทศไทยนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็ถ่ายตั้งแต่ ພຸ້ນແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່เพิ่นอายุ 14 ปีแล้วแหละ เพิ่นถ่ายนี่ รูปใบนี้พี่น้อง เพิ่นถ่ายอยู่ประเทศไทยนั่นแหละพี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ไปດົນພໍສົມຄວນนะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่น้อง FC อยู่ไทยอยู่ลาวก็แล้วแต่พี่น้อง ถ้าว่าท่านใดฮู้จักเพิ่นเนาะ ก็อยากให้ตามช่วยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยากให้ตามช่วยกันเนาะ ถ้าว่าฮู้จักเคยเห็นอยู่ไสสักอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีครอบครัวมีลูกมีผัวก็พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้ว่าไปสังดอกพี่น้อง ก็อยากให้ติดต่อ อยากคุยกับลูกในครั้งหนึ่งได้ไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเพิ่นไปก็ດົນ เพิ่นก็บ่ได้คุยกัน บ่ได้ติดต่อกันนั่นแหละ เพิ่นก็อยากคุย เพิ่นได้ผัวก็พ่อแม่ก็บ่ได้ว่าไปสังเนาะ ก็อยากให้ลูกนี่แหละ ว่าฮู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ พ่อแม่เพิ่นก็ดีใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ติดต่อมาก็ได้พี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ เพิ่นน่ะชื่อติมพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทุกปัจจุบันนี่ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิต เพิ่นเปลี่ยนชื่อบ่ หรือว่าแนวใด อันนี้ทางบ่าวบอยนี่ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเนาะ แต่ว่าชื่อแต่พ่อแม่เพิ่นตั้งให้น่ะเป็นชื่อติมเนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละพี่น้อง ถ้าว่าคิดว่านะ ทางเฮาก็คิดว่านะ น่าจะมีชีวิตอยู่ แต่ว่าทางพ่อแม่เพิ่นก็ตามหาเรื่อยๆนะ ถึงปัจจุบันนี่ก็ยังตามคือเก่าพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็บ่ได้อ่อนแอ บ่ได้ยอมแพ้หั้นนะ ที่เพิ่นไปเบิ่งหมอไปดูดวงอยู่ไสว่า ลูกสาวเพิ่นนี่ยัง เพิ่นว่า แต่ว่าไปอยู่กับลูกกับผัว แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไส เพิ่นยังมีชีวิตเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปเบิ่งหมอหั้นนะพี่น้อง เบิ่งดวงเบิ่งหยังหั้นแหละ เพิ่นว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่กี้พ่อแม่เพิ่นว่าตามหาแบบ จนแบบบ่เป็นอันอยู่อันกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกสาว แบบว่าหาบข้าวปุ้นข้าวปาดไปขายแต่กี้ก็จนเป็นลมพี่น้อง จนล้ม แม่เพิ่นเว้าหั้นนะ แต่เฮาก็ได้พยายามตามให้เช่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้า FC ท่านใดเห็นก็เห็นเพิ่นเนาะ อยู่ประเทศไทยนั่นแหละ คันว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาแน่พี่น้องเนาะ ก็อยากให้พ่อแม่เพิ่นได้เจอกันได้คุยกันนั่นแหละเนาะ ทางเฮาก็ได้อยากให้เพิ่นคุยกันได้พ้อกันนั่นแหละเนาะ กับทางสาวติมเนาะ เพิ่นก็ ไปทำงานอยู่ประเทศไทยก็หลายปีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เห็นกลับมานี่แหละ ก็พ่อแม่ก็ยังตามหาตลอดเนาะ กับพี่น้องเพิ่นก็อยู่ประเทศไทยก็หลายคนพี่น้องเนาะ ก็ช่วยกันตาม ช่วยกันนะ ก็ติดต่อก็หากัน ก็บ่จักดอกเนาะ บ่ว่าประเทศไทยมันก็กว้าง บ่ฮู้ว่าอยู่ช่วงใดของประเทศไทย ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากให้ FC ได้เบิ่งช่องยูทูบ ได้เห็น ก็ช่วยกันตามให้แน่พี่น้อง พ่อแม่เพิ่นประกาศตามหานั่นแหละเนาะ ถ้าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ FC ทุกคนที่ฮักแพงเนาะ หรือสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ประเทศนอกก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเว้าผิดประการใดก็ได้เนาะ อาจจะป้าๆ ลุงๆ อาๆ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบอยนี่ก็ตามหาให้เพิ่นตลอดนั่นแหละเนาะ แต่คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็ประกาศตามหาทางสาวติมมาแหละ ให้พ่อแม่เพิ่นเนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาแน่พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็สิพยายามตามหาให้ตลอดนั่นแหละ จนกว่าว่าบ่เห็นจริงๆ บ่เห็นอีหลีอีหลอผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็แค่ว่าประกาศตามหาในเฟซ ในไลน์นั่นแหละพี่น้อง ให้ FC ผู้เพิ่นฮู้จัก หรือว่าเพิ่นผู้ใดเพิ่นเห็น เพิ่นฮู้จัก เพิ่นเคยฮู้เคยเห็นว่าอยู่ คนนี้อยู่หั่นอยู่นี่ ก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาเนาะ ถ้าว่าเพิ่นฮู้จักกันในช่องทาง เฮาก็วางไว้ตลอดนั่นแหละพี่น้อง ให้ FC ติดต่อมาเนาะ ช่องทางบ่าวบอย Channel นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางยูทูบเนาะ ก็เข้ามาติดตามทางเฟซทางไลน์นั่นแหละพี่น้อง มีหมดพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่องทางติดต่อหรือว่าเป็นเบอร์โทรเนาะ ถ้าว่าเพิ่นฮู้จักกันกับสาวติมนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ให้เพิ่นติดต่อมา ก็อยากพ่อแม่เพิ่นตามหาให้พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบอยก็ตามหา ประกาศตามหาคนให้เนาะ ทางพ่อตุ้ย แล้วก็แม่ ชื่อแม่เพิ่น ชื่อหลิ้นก็ชื่อโก้อะไรพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้ตามหานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่ดูแต่ต้นจนจบเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ หรือว่าป้าๆ ลุงๆ อาๆ เนาะ ท่านใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเนาะ ที่ดูแต่ต้นจนจบช่องบ่าวบอย Channel ที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นสะพานบุญให้ พี่น้องเพิ่น ให้พ่อแม่เพิ่นรู้จักกันกับลูกสาวเพิ่น ได้เห็นกันนั่นแหละพี่น้อง ถ้าได้เห็นเร็วๆ นี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำเนาะ ถ้า FC ท่านใดรู้จักกับสาวติ๋มก็ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย บ่าวบอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กราบคำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนเนาะ โดยสบายดี